ค่ะ แต่เพิ่มบีทเร็วได้ใช่ไหม
เอ้ย EDM ก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันจะเร็วเกินไปนิดนึง
อืม เราก็เรียกไม่ค่อยถูกกับเขาเนาะบอกแต่ว่าอยากได้อย่างนั้น
เอ้าสไตล์ EDM มันก็สมมติว่า EDM นะแต่ไม่รู้ว่าเพลงอะไรนะดูก่อนนะสแกนหาก่อน
ค่ะ ค่ะ อ่านี่อาจารย์ทำให้หนูดูค่ะ
EDM แต่ส่วนมาก EDM ไม่น่าจะเร็วนะ แถว100 120นะ แต่วันนี้มันเป็นดิสโก้ตรงกลาง
อืม
ไอ้ต้องลองอีหลาลองมึง
ฮะหนูจำเนื้อกับพ่อใดได้ค่ะอาจารย์บัดทีนี้เอ้า
เออเอาเออเอาขอให้ได้ตำนองมึงเอา
อุ๊ยอุ๊ยผู้คนนี้ดูดีอะหุ่นเหินผิวพรรณยันหน้าตาสาวภาคเลยค่ะหนูชอบชอบมีผู้โดนใจ เดินผ่านตา
อืม
เนี่ยมันบอกว่ามันอยากนัดฟินและสองคน อ่ะดูท่าว่าเธอจะมีใจก็ลองอยากคิดทำการใหญ่คบกันเลยไหมดูสักคนแต่ต้องงงงวยผมมีคนสวยอีกหนึ่งคนมาพูดมาพร่ำให้สับสนว่าเธอสองคนคือแฟนกันแล้วก็
ไปคิดว่า คิดคืออยากจะไปอย่างนี้อยากจะไปอย่างนี้อยากจะไปอย่างเงี้ย step แรกที่เราตีหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต่อไปอยากเจอทั้งสองคน จะมีใจตู้
อ่ะดูท่าว่าเธอจะมีใจก็ลองอยากคิดทำการใหญ่คบกันเลยไหมดูสักคน
เออเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ก็ลองอยากคิดเออเห็นไหมเออ
คิด แค่ลองอยากคิด
เอออยากคิดทำการใหญ่คบกันเลยไหมดูสักคนเออ
แต่ต้องงงงวยเพราะมีคนสวยอีก
ว่าไอตัวเราตัวคือตัวที่สาม
ค่ะ
เราคิดว่าเนี่ยเอ้ย ยังไม่เห็นคนนี้ก็จริงแต่ว่าเรายังไม่เข้าไปจีบนู่นนั่นแต่ว่า
แค่คิด
แค่คิดแค่มโนภาพไปเฉยๆแค่มโนภาพ
ค่ะ
แต่ว่า เราเนี่ยยังไม่เดินเข้าไปหาจริงจังเลยแต่ว่าเพราะ ยังงงไว้เพราะว่ามีคนอีกคนหนึ่งอยู่ข้างๆเขา อันนั้นแหละเออนั่นแหละอันนั้นเป็นงั้น
ค่ะ นี่ก็เลยไม่รู้ว่ามัน
เออ ได้ลองดูก่อน
จะต้องยังไงลองอาจารย์ลองฟังดูก่อน
ลองลองดู ได้
คอร์ดไม่น่าสูงนะ แค่สามโน้ต
เออ C จังซั่นมันก็มันบ่จบ C คือ C major A minor ถ้า major เขาเอิ้นว่า major คือ C แต่คัน C minor ถ้า major เขาเอิ้น E flat ก็คือ3 flat ผมสิงง
แม่นถือนั่นน่ะไทยเนาะ
เอ้า
เงาตัวแฟนตัวชาบ
พอดีปะ
ฝรั่งเรียกตามตัวอักษร
พอดี ต่ำไหมคะอาจารย์
หนักเบาอยู่นะ
จ้ะ
เอ้า
นัดเจอกับเธอสองคน
ถูกแล้ว ทีนี้ละดีละ พอดีเป๊ะเลย
แต่ขนาดนี้กำลังดีไหมคะอาจารย์หรือว่าต้องเพิ่มอีก โอ้ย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 อยากโดนเธอโอ้ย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 อยากโดนเธอแทงลูกศรรักกับโอ้ยโอ้ยอยากโดนเธอแทงลูกศรรัก โอ้ยโอ้ยผู้คนนี้ดูดีอะกับโอ้ยโอ้ยอยากโดนเธอแทงลูกศรรัก โอ้ยสะบัดเสียงกับโอ้ยไม่สะบัดเสียงอาจารย์ โอ้ยโอ้ยพือโอ้ยโอ้ยอยากโดนเธอแทงลูกศรรัก มีอยากลีลาทำยึกยักเดี๋ยวคนอื่นลักพาเธอไป กับโอ้ยโอ้ยอยากโดนเธอแทงลูกศรรัก
ไอ้นี่มันทำตรงกลางมันใส่ไปได้เลย
อะไรคะ นาน นานนางเขาเขียนว่านานนะคะ